ก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกในเดือนมีนาคม นะครับเดือนที่ดาวเจ้าตัวเองนะครับคือดาวอังคารก็จะมีการขยับโยกย้ายนะ น่าจะช่วงประมาณ กลางกลางเดือนนั่นแหละ นะครับกลางกลางเดือนมีนาคม ย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์ศุกร์กับเสาร์มันอังคารมันย้ายใกล้ๆกันเลยแล้วก็ไปอยู่กับเสาร์ซึ่งมันอยู่ตรงนี้แต่แล้วอยู่แล้วแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ จะมีเรื่อง จุกจิกใจในครอบครัวนะอืมญาติพี่น้อง นะครับมีเรื่องให้หงุดหงิดใจอยู่บ้างแต่ภาพโดยรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสบายใจในเรื่องการเงินการทองมากกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมา รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้น หนึ่งถึงห้า มีความรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจ เหมือนกับมันทำอะไรสำเร็จไปในบางส่วนแล้วมันเหมือนกับภาระมันก็ เอ่อลดน้อยถอยลงก็ทำให้สบายใจขึ้นพอ หกถึงสิบ นี่ก็ happy เลยช่วงนั้น ติดต่องานจะมีความสำเร็จดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับช่วงนั้นปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง จะมีความสบายใจมีความปิติมีความปลื้มใจกับสิ่งที่เราได้ทำแล้วมันสำเร็จเหมือนกับรอรอมันอยู่ ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะดีสักทีเนาะเมื่อไหร่จะเข้าที่แล้วมันก็สำเร็จอย่างที่เราต้องการ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับช่วงนั้น happy ขึ้นคนรักคู่ครองจะให้การสนับสนุนเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่คนรักคู่ครองนะครับจะเป็น เอ่อคนที่คอยให้คำแนะนำคุณได้อย่างดีและความรักก็จะ happy นะครับ สิบ นะครับสิบห้าถึงเอ่อสิบห้าจนถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าช่วงนี้สำเร็จตลอด แล้วก็มายี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดก็ยังดีต่อเนื่องนะ เออดูแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนี่น่าจะสำเร็จ happy ในหลายๆด้านนะครับ และถ้าดูกันตามโครงสร้างดาวจริงๆแล้วดาวหลายดวงที่มาสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีพิจิกล้วนแล้วแต่สัมพันธ์ในแง่ที่ดี ตัวอย่างง่ายๆเลยดาวอาทิตย์ที่จะขยับย้ายในช่วงกลางๆเดือนก็ไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดี ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพิจิกไปอยู่กับดาวเสาร์ก็อย่าใจร้อนอย่าไปหาเรื่องทะเลาะกับใครใครทะเลาะด้วยก็ขอให้ เลี่ยงๆไปเท่านี้ก็จบ นะครับแต่อาจจะมีปัญหาจุกจิกในครอบครัวในบ้าน นะนี่แหละคือปัญหาจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวในบ้านหรือว่า มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับภายในบ้านอะไรของเราอย่างนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามองกันดีๆจะเห็นว่าดาวศุกร์ ไปอยู่ร่วมกับอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนพันธุนั้นก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วย งานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากเดิมอยู่บ้างแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องเริ่มอะไรใหม่ๆก็อาจจะมีความขลุกขลักอยู่บ้างแต่ภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวพฤหัสนั้นเป็นราชาโชคนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แต่ก็ไปอยู่ในตำแหน่งอยู่ในเรือนอรินะครับ แต่ก็ผมว่าการเงินคุณจะคลี่คลายไปจากเดิมเยอะแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพิจิกวุ่นวายใจในเรื่องการเงินมากชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนก็มีปัญหาจุกจิกในเรื่องเงินหาไม่ทันใช้บ้าง มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆมันไม่ค่อยสมดุลกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็จะ happy ขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนั้นในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่า มันมีทั้งช่วงที่คุณ happy มากกับจุกจิกใจก็มีพอๆกันเลยนะครับ เพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปอยู่กับคู่มิตรด้วยคู่ศัตรูด้วยผมจึงแยกย่อยตรงนี้ใครที่มีคู่แล้วขอให้มั่นคงกับคู่ อย่าเฉยไฉไปทางอื่นนะครับเดี๋ยวจะนำความยุ่งยากใจมาได้เพราะว่าดาวคู่ครองก็อยู่กับดาวคู่มิตรแต่ก็ไปอยู่กับดาวคู่ศัตรูด้วย นะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะคบใครจะคุยกับใครขอให้ดูให้ดีว่าคนคนนี้เข้ามายังไง เหมือนกับมันมีคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์หรือเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งคบไปแล้วก็อาจทำให้เรายุ่งยากใจภายหลังก็ได้ ก็ติงชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้นะขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ